ถ้าคุณเจอเหตุการณ์แบบนี้จะทำยังไงดีคะ มีสาวรายหนึ่งโพสต์ขอกำลังใจค่ะ หลังน้องหมาเนี่ยกัดลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัล ขาดไปห้าใบจะขึ้นเงินได้หรือเปล่า วันนี้ปังๆมีคำตอบมาฝากกันค่ะสิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ มีผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งโพสต์ภาพลอตเตอรี่สภาพขาดวิ่นเลยนะคะ ลงในกลุ่มที่ไม่ว่าพิมพ์อะไรเราก็ให้กำลังใจในทุกๆเรื่องแบบงงๆอีหยังวะ ซึ่งเป็นภาพลอตเตอรี่ซึ่งถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวจำนวนห้าใบค่ะ แบ่งเป็นงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สามใบ และก็รางวัลเลขท้ายสองตัวงวดประจำวันที่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อีกสองใบ เงินรางวัลทั้งหมดเนี่ย หนึ่งหมื่น บาทเลยนะคะ พร้อมระบุข้อความว่าขอกำลังใจหน่อยจะขึ้นเงินได้ไหมคะเนี่ย โดยสาเหตุที่ลอตเตอรี่ของเธอขาดวิ่นแบบนี้ก็มาจากน้องหมาของเธอที่เลี้ยงไว้นี่แหละค่ะ กัดสะเละเทะเลย ซึ่งก็มีสมาชิกในกลุ่มนะคะ เข้ามาแสดงความเห็นกันหลากหลายค่ะ ส่วนใหญ่ก็บอกว่าขึ้นเงินได้นะคะ แต่ว่าต้องเอาทุกชิ้นส่วนไปด้วยให้ครบเลยค่ะ บางคนก็บอกว่าอุ้มตัวต้นเหตุไปด้วย บางคนก็บอกว่าขึ้นเงินได้แต่ว่าต้องเสียเวลาไปที่กองสลากด้วยตัวเองนะคะ พร้อมกับส่งกำลังใจให้กับสาวรายนี้กันเพียบเลยค่ะซึ่งก่อนหน้านี้นะคะ ทางเพจสำนักงานกินแบ่งรัฐบาลค่ะ ก็เคยได้โพสต์เอาไว้นะคะ ว่าในกรณีสลากที่ถูกรางวัลชำรุดค่ะ บอกว่าอย่าเพิ่งทิ้ง เพราะว่าอาจจะขึ้นเงินรางวัลได้ แล้วก็ต้องทำตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ คือผู้ที่ถูกรางวัลเนี่ยนะคะ ต้องเก็บชิ้นส่วนของสลากที่ถูกรางวัลทั้งหมดไปติดต่อที่กลุ่มงานตรวจพิสูจน์ชั้นสาม สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลค่ะ อย่าลืมเอาบัตรประชาชนไปด้วยนะคะ และเจ้าหน้าที่ก็จะดำเนินการประกอบสลากชำรุดตรวจสอบสลากชำรุด แล้วก็รับเงินรางวัลได้ที่จุดจ่ายรางวัลชั้น จี รับเงินภายในหนึ่งวันนะคะ หรือว่าจะโทรสอบถามก็ได้ค่ะ ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง ห้า สอง แปด เก้า หก สี่ หนึ่ง ต่อ เก้าหกสี่เจ็ด นะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับสาวรายนี้ด้วยค่ะ